เฮ้ย yo what's up คุณกำลังอยู่กับผม nine HEMP นะครับ และนี่คือรายการ RERAPTION ครับ โอเคครับ ก็สำหรับ อี พี นี้นะครับ เราจะมาฟัง track ใหม่ล่าสุดจาก P-Hot ครับอ่าและ track นี้น่าสนใจมากๆ track นี้น่าสนใจมากๆ เพราะว่าเพลงนี้นะครับ P-Hot ได้ featuring กับ SPRITE ครับ หนุ่มน้อยมหัศจรรย์ของเรานะครับนะที่สร้างชื่อเสียงให้กับวงการแรปไทยนะครับกับเพลงทนใช่ไหมที่ไต่อันดับเข้าไปอยู่ใน top chart ของ Billboard ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกมิติหนึ่งเลยนะครับ เป็นอีกก้าวหนึ่งเลยก้าวสำคัญของวงการแรปไทยนะครับ ยังไงก็ขอตบมือให้แล้วก็ขอยินดีด้วยนะครับสำหรับ SPRITE นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรากลับมาที่ track นี้กันนะครับ track นี้มีชื่อเพลงว่าเกี้ยวพาราสีอ่านะ ก็น่าจะเป็นทำนองเอ่อน่าจะเป็น feeling ตามสไตล์ของ P-Hot เขาแหละนะ แล้วเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าเอ่อเพลงอะไรประมาณนี้ก็น่าจะเข้าทางตัว SPRITE ด้วยนะ เพราะดูจากชื่อเพลงเนี่ยมันก็ไม่น่าจะหนีพ้นการเอ่อเกี่ยวกับสาวๆ ใช่ไหมนะครับผม โอเคครับนะไม่ต้องพูดอะไรมากแล้ว เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยดีกว่า เพราะว่าอยากฟังมากๆนะครับสำหรับเด็กหนุ่มคนนี้นะครับ SPRITE เนาะโอเคนะ มาดูกันครับว่า track นี้ P-Hot จะพา SPRITE ไปในทางไหนนะครับ พร้อมแล้วมาเลยครับ let's go
นาริโน
มีความเป็นลาติน
ฉันจะไปขอเธอ
โอ้เลเกตัน
ถ้าจบด็อกเตอร์มามาเต้นลาตินเพราะอันที่จริงฉันชอบเธอผู้หญิงอะไรติดชอบนางตังลงและชอบเปิดถึงแม้ผมจะเสียใจขอลองอย่าเพิ่งบอกเบอร์
อ่า
อาซัมมาละเฮมิการิโตมาออกกำลังแขนน้องอย่าขี้โกงแอบเหลียวไปเห็นอยู่ดวงที่เมสเนนฟอเมสซีดาจะสแตนให้ลาติโนโอซีดาลีลาไทยลาติโนโอ้เอาทุกคนมาแดนซ์ให้ลาติโนมิการิโตโอ้โอ้โอมิการิโตแค่พี่ยกล้อเกี่ยวพาลาซิช่วยบอกแฟนโน้นะไม่ต้องกรีดพี่จัดมีตติ้งทุกวันอาทิตย์ทางมาสบตาระยะประชิดแต่เธอยังเมากว่าชนแต่กินล่าอย่าช้านักเสียโลเลยอย่าช้านักเสียโลเลยขยับกันไปทางขวาเบิร์นบาบิลอนดีกว่าระบบัมบัมบัมไอ้โลกใบนี้ต้องจำโดนนูดูฟินาเล่พี่อยากวางเลี้ยวหลังโยโย่อย่างนี้แหละ target พี่จะทำให้หนูเสร็จถ้าพร้อมแล้วก็ uno dos tres
Tres.
Original Thai style Latino มาเกียวพาราสีมาเกียวพาราสีมาบามาเดส ฉันจะไปขอเธอ ถ้าจบด็อกเตอร์มามาเต้นลาตินเพราะอันที่จริงฉันชอบเธอผู้หญิงอะไรติดชอบนางตังลงและชอบเปิดถึงแม้ผม จะเสียใจขอลองอย่าเพิ่งบอกเบอร์
อาซัมมาลาเฮมิการิโต มาออกกำลังแขนน้องอย่าขี้โกงแอบเหลียวไปเห็นอยู่ดวงที่เมสเนนฟอเมสซีดาจะสแตนให้ลาติโน โอซีดาลีลาไทยลาติโน โอ้เอาทุกคนมาแดนซ์ไทยลาติโน มิการิโต โอ้โอ้โอ้ มิการิโตแค่พี่ยกล้อเกี่ยวพาลาซี
When you move it around เหมือนแสงดาวสองสกาวสาบัดเอวให้พี่ไวไปกับไทยลาติโนสาวลอยนี้กาพี่ปอนเอาว่าเพื่อพี่บ่าวโอ้ยตาความรักนี่มันสุดยอดทางพระอยากพาเธอไปเต้นลาตินนั่งชิวดูดาวข้างฟ้าเดทกันอยู่บนเครื่องบินพี่ไม่ได้เพียงแค่ดื้อยาพากินที่ภัตตาคารมีทางอาหารที่หรูหราใครก็เรียกพี่ซุปตาใครก็เรียกพี่ซุปตา
อืม อ่า วู้ <laughs> ไอเด็กคนนี้มันร้ายมากเลย
ฉันจะไปขอเธอ ถ้าจบด็อกเตอร์มามาเต้นลาตินเพราะอันที่จริงฉันชอบเธอผู้หญิงอะไรติดชอบนางตังลมกับชอบเปิดถึงแม้ผมจะเสียใจขอลองอย่าเพิ่งบอกเบอร์
อาซัมมาลาเฮมิการิโต มาออกกำลังแขนน้องอย่าขี้โกงแอบเหลียวไปเห็นอยู่ดวงที่เมสเนนฟอเมสซีดาจะสแตนให้ลาติโน โอซีดาลีลาไทยลาติโน โอ้ โอ้เอาทุกคนมาแดนซ์ไทยลาติโน มิการิโต โอ้โอ้โอ้ มิการิโตแค่พี่ยกล้อเกี่ยวพาลาซี
โอเค โอเค
ฉันจะไปขอเธอ ถ้าจบ
อ๋อ ยังไม่จบนี่หว่า
เพราะอันที่จริงฉันชอบเธอผู้หญิงอะไร
<laughs> อ๋อ เป็นเครดิตแล้ว
ชอบนางตังลมกับชอบเปิดถึงแม้ผมจะเสียใจขอลองอย่าเพิ่งบอกเบอร์
คือลืมไปเลยนะว่าตอนต้นมันเล่าอะไร <laughs> คือโมแต่มันกับเพลง ใช้ได้นะ โอเค โอเค จบเรียบร้อยครับ มันโคตรมันเลยนะ ผมเชื่อได้ว่าเพลงนี้ แตะหลักหลายล้านวิวแน่ๆเออแตะหลักหลายล้านวิวแน่ๆ คือบีทมัน ฟังค่อนข้างง่าย มันค่อนข้างติดหูคนไทย มันจะมียุคนึงครับที่เพลงแนวเนี้ยเรเกตันเนี่ยค่อนข้างที่จะ เอ่อฮิตมากๆนะในในในผับนะในผับใน ร้านเหล้าอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีช่วงหนึ่งที่ค่อนข้างฮิตมากๆนะครับ แล้วมันก็หายไปด้วยดนตรี trap ที่เข้ามานะครับ แต่ว่า เพลงนี้นะเอ่อ P-Hot กับ SPRITE ทำได้ค่อนข้างดีนะครับ ตัว P-Hot เนี่ยผมไม่ค่อยไม่ค่อยอะไรอยู่แล้ว เพราะว่าเขารักษา standard ของเขาได้ค่อนข้างโอเคอยู่แล้ว แล้วเออแนวเรเกตันเนี่ยมันไม่ใช่การแรปอะไรที่ เอ่อรัวๆหรือว่ามี flow ที่ยากๆอะไรนะครับ แต่ว่าเนี่ยผมต้อง ชื่นชมชื่นชมในตัวของ Sprite มากๆเลยอ่าชื่นชมในตัวของ Sprite มากๆนะครับ เพราะว่าเอ่อเอาจริงแล้วเนี่ย beat อย่างเงี้ยจะว่าง่ายมันก็ง่าย จะว่ายากมันก็ยาก คือมันไม่ได้ง่ายด้วย flow หรือด้วย rhyme มันง่ายด้วย การใช้เสียงอ่าการใช้เสียงการใช้เมโลดี้อะไรต่างๆนะครับนะเพราะว่าเอ่อถ้าไม่เข้าใจไม่เข้าใจใน อย่าเรียกว่าไม่เข้าใจ คือ คือถ้าไม่มี sense ดนตรีเนี่ย อาจจะเอ่อ ร้องแนวเรเกตันเนี่ยไม่ไม่ได้ feel นึกภาพออกไหมแต่ว่าเพลงนี้สไปซ์ทำได้ค่อนข้างดีเลยอ่ะเออเด็กคนนี้มันโคตรร้ายเลย เด็กคนนี้แม่งร้ายมากๆนะถือว่าเป็นตัวจี๊ดเลยดีกว่าตอนนี้นะครับนะด้วยอายุยังน้อยด้วยนะยังไปได้อีกไกลมากๆนะครับ นี่คือ next rapper ของบ้านเราเลยนะครับผมยังไงเออก็ ขอให้น้องไปได้สุดเท่าที่จะไปได้เลยนะเอาจริงอันนี้นะผมเชื่อได้ว่ายังอีกไกลครับสำหรับอนาคตของตัวสไปนะเออนี่แค่เริ่มต้นนะครับเนาะโอเคครับก็คิดยังไงกับเเพลงนี้บ้างนะครับคิดยังไง track นี้บ้างนะก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับกับเกี้ยวพาราสีของ P-Hot featuring Sprite นะครับผม แล้วก็ฝากกด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงเลยที่สำคัญเลยนะครับใครที่ มีเพลงแรปนะครับเป็นแรปไทยนะอันนี้ต้องขอเป็นแรปไทยนะครับที่อยากจะให้ผมมา reaction คุณก็สามารถวางลิงก์ไว้ในคอมเมนต์ได้เหมือนกันนะครับผมโอเคครับยังไงเดี๋ยวเราเจอกันครับ อี พี หน้า อี พี นี้ผมขอลาไปก่อนครับทุกคนไปแล้วครับ bye yes sir.